เมื่อผมป้ายยาอาตัวเอง ซื้อ Benelli TRK 502 จะรออะไรอาก็ซื้อสดดีครับโอ้โหใครที่กำลังรับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่ ฝากกดถูกใจกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ TheSkyRacing ด้วยนะครับ ไปรับชมกันได้เลย กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ผม TheSkyRacing แล้ววันนี้เนี่ยมีเซอร์ไพรส์นะครับผม สวัสดีครับอาบอย
สวัสดีครับ
เอ้า อาบอยสวัสดีครับผม อันนี้รุ่นอะไรครับเนี่ย รุ่นอะไรครับเนี่ย
รุ่นอะไร
ทุกคนเห็นไหมครับผม Benelli TRK 502นั่นเองครับผม
Wow.
เอ๊ะ แต่ทำไม หลานก็ขี่ TRK ทำไมอาถึงซื้อ TRK ครับ
อยากขี่เหมือนหลานนะครับอยากขี่เหมือนหลานนะครับ
เอ้ยขี่มาหลานนะครับผม
เห็นหลานขี่แล้วมันเท่ครับหลานขี่แล้วมันเท่ครับ
ครับผม ก็คืออาบอยเนี่ยขาย Street 600ใช่ไหมผมก่อนหน้านี้แล้วก็มาซื้อ
ครับผม ครับผม
แต่ว่า คันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราไปรีวิวแยกต่างหากนะครับ แต่ตอนนี้เวลากี่โมงแล้วเกือบเที่ยงคืนครับ
เกือบเที่ยงคืนเกือบเที่ยงคืนครับมารอรับรถ
ก็คือรถส่งตรงมาจากปทุมธานีเลยนะครับผม แล้วเขาก็ พี่ออกมาตอนเช้าก็ถึงนี่เลยใช่ไหมครับเที่ยงคืนโอ้โห สุดยอดจริงนะครับทุกคน เร็วมาก
เท่มากเลย
ปกติไม่เกิน3 วันนะครับผมนี่เร็วมากเลย
เราคนเขา
โอ้เข้าไป เฮ้ยสีขาวมาแล้วทุกคน แหม่ อันนี้ก็มารับรถแล้วผมเราทำคลิปรีวิวแยกต่างหาก แต่ก็คันนี้เนี่ยนับว่าเป็นโอกาสที่ดีมากเลยนะครับ ตอนแรกอ่ะมีคันหนึ่งอยู่บุรีรัมย์ใช่ไหมอาแต่คันนั้นน่ะเขาไม่ได้ service อะไรให้นะครับ อันนี้เขาเปลี่ยนยางโซ่สเตอร์แล้วก็ service ใหญ่ให้เรียบร้อยแล้ว แถมได้ในราคาที่ โอเคแล้วก็ถูกมากเลยนะครับ ตอนนี้เราก็จะขับไป warm เครื่องกันนะครับผมงอ เนี่ยป่ะไฟต่ำอยู่ฝั่งซ้ายไฟสูงอยู่ฝั่งขวา เห็นป่ะ นะครับผมถ้าเปิดไปโลกเป็นที่ติดสองข้าง แล้วก็สปอตไลท์นี่เขามาเปิดไปโลก นี่ไปครับทุกคน ครับทุกคนเราก็ขับออกมาจากบ้านนะครับ มาเติมน้ำมันที่ปั๊มพีทีเราก็จะขับไปส่งอาบอยที่บ้านสะเดานะครับทุกคน โอ้โห นี่ยังใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาทำคลิปรีวิวแยกต่างหากเดี๋ยวให้อาบอยคุ้นชินกับตัวรถก่อน ขอแสดงความยินดีกับอาบอยด้วยนะครับผมยินดีรถคันใหม่ด้วยครับขับขี่ปลอดภัยนะอาบอย
ครับผม
แม่ เดี๋ยวพอแล้ว ไก่ของผ้าอ่างเพื่อนอย่างนี้ <laughs> เป็นไงบ้างครับอาใหม่ ขอสัมภาษณ์หนะครับผม
เอาใหม่คืน
อาใหม่เขินอ๋อได้ครับแต่ว่าสวยจริงนะครับตัวจริงสวยจริงตอนนี้ ตั้งแต่ซื้อมาจะเข้าปีที่3ผมก็เพิ่งมีเพื่อนไปขี่แล้วครับ TRK เพราะว่าอาต้นก็ไม่ค่อยว่างนะครับผม หุยตระกูลสีแสงเราเนี่ยคันที่3ปะเนี่ย TRK เนี่ยแน่นอนจริงครับผมนี่ ครับผมอาต้นสีแดงสีดำสีเทาเทาดำแล้วก็สีขาว สวยจริงครับทุกคน